สวัสดีค่ะทุกท่านเจอกันอีกครั้งนะคะ กับคนอีสานอยู่สิงค์ค่ะ วันนี้มีภารกิจช่วงเช้าก็คือมาฉีด booster dose นะคะ ที่ Queenstown Community Center ค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้รับ เอส เอ็ม เอส จาก เอ็ม โอ เอช นะคะ ก็จองมาฉีดที่นี่ค่ะ ที่ที่นี่ฉีดไฟเซอร์ค่ะทุกท่านคะ ก็จะเป็นเหมือนสาธารณสุขบ้านเรานะคะ เป็นโรงพยาบาลย่อยนะคะ ของที่เขตควีนส์ทาวน์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะหลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าต้องใช้ชีวิตคนเดียวโดยที่ไม่มีสามีนี่ก็มีความรู้สึกกังวลค่ะในช่วงแรกๆนะคะ ก็จำเป็นค่ะ เราต้องเดินต่อไป เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับสามีเขาเราก็จะมีรถอยู่คันนึง พอได้ไปโน่นนี่นั่นนะคะ สามีก็จะพาไปตลอด ไม่เคยที่จะได้ไปคนเดียวเลยนะคะ นอกจากว่าไปทำงาน พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็ต้องทำใจและก็สู้ต่อไปค่ะ อันไหนที่เราไม่รู้เราก็ต้องศึกษาต้องถาม ถามลูกถามเพื่อนนะคะ ถามว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ยากลำบากไหม จริงๆแล้วที่นี่มีความสะดวกค่ะ เพียงแค่ว่าตัวเราต้องเริ่มใช้ชีวิตคนเดียวเราก็เลยมีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่มันก็คงไม่ยากเกินไปที่เราจะใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ สามีภรรยาบางคู่ก็อาจจะมีชีวิตที่ grow old together ก็คือแก่เฒ่าไปด้วยกัน แต่สำหรับตัวดิฉันก็โชคไม่ดีที่สามีจากไปก่อน ดังนั้นดิฉันก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เช่น ฝึกนั่ง เอ็ม อาร์ ที เอง ฝึกดูแผนที่เอง ฝึกเดินเดินคนเดียวนะคะ ฝึกกินคนเดียว ฝึกไปไหนมาไหนคนเดียว ถามว่าอยู่คนเดียวนี้ รู้สึกอย่างไร ก็ก็เหงาเหงานะคะ แต่ว่า เราก็ต้องอยู่และสู้ต่อไปค่ะ ค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็เดินอ้อมมาไกลเลยค่ะทุกท่านค่ะ จริงๆตรงนี้ข้ามมาได้ค่ะ เผอิญว่าดิฉันไม่ทราบ ดิฉันก็เดินอ้อมมาตั้งไกลนะ แดดก็แดดนะคะ พอดีเจอ ผู้ชายคนหนึ่งดิฉันถามเขา ดิฉันถามเขา เขาก็เลยบอกเอออ้อมไปทางโน้นนะคะ จริงๆแล้วมันมันลัดมาได้ค่ะ นี่คือประสบการณ์ค่ะทุกท่านคะ ประสบการณ์ที่เราต้องอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว แล้วก็จำเป็นต้องเรียนรู้ค่ะ มาที่นี่มาควีนส์ทาวน์ครั้งครั้งแรก นะคะ เมื่อก่อนเคยมากับสามี สามีพานั่งรถมา ก็เราไม่เคย ที่จะเดินแล้วก็มาขึ้นรถเมล์นะคะ ก็เลยหลงทางนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรเป็นประสบการณ์ค่ะ ตอนนี้นั่งรอรถเมล์นะคะ รถบัสค่ะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านค่ะ ระยะทางจากที่นี่กลับบ้านนี่ไม่ไกลค่ะ แต่ก็ ต้องจำทางให้ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ ซับซ้อนอยู่พอสมควรนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโน่นนี่นั่นค่ะ ค่ะ สำหรับประสบการณ์ในการเดินทางคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ